Fall in love，整个世界那么甜。
ที่นั่นมีร้านแอบบิทกริลรสชาติไม่เลว ลองดูได้
พี่ ได้ยินเธอพูดไหม
มหาวิทยาลัยนี้แพงอยู่แล้วเจิ้งอี้ก็เคยพูดไว้
พี่หลินไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย
คนเขาเป็นยังไงเกี่ยวอะไรกับนายด้วยล่ะ
ไม่เกี่ยวตรงไหนล่ะพี่ เขาเป็นผู้มีพระคุณของเราสองคนถูกไหม
ได้
หนุ่มหล่อที่สุดตั้งแต่ที่เคยรู้จักกันเป็นคนแนะนำมา
เพราะคนคลั่งถ่ายรูป
<laughs>
ไม่ได้หล่อเท่าไหร่เลยหลอกชาวบ้าน
โอ้โห นี่
มีรูปไหม2 วันนี้ได้ยินแต่น้องชายเธอพูดถึงไม่เคยเห็นตัวจริงเลยอยากรู้จะแย่แล้ว
ไม่โกหกอยู่แล้ว ถ้าผมเป็นผู้หญิงคงปิ๊งไปนานแล้ว
เฉยๆคนธรรมดาทั่วไป น้องฉันมันเวอร์เอง
อืม อืม ช่วยพูดเรื่องจริงหน่อยได้ไหม
นั่นสิ พูดเรื่องจริง ห้ามใส่อารมณ์ส่วนตัว
ก็ได้ ฉันยอมรับ ก็ไม่เลว
อืม เยี่ยม
ทำตัวเป็นเด็ก
ที่นั่นมีร้านแอบบิทกริลรสชาติไม่เลว ลองดูได้
เมิ่งเสี่ยวเทียน
<laughs> พี่ลืมใช่ไหมว่าคนเขามองเห็นด้วยนะ
ทำไมนายไม่เตือนฉันล่ะ
ผมก็ลืมด้วยนะสิ
นาย
<laughs>
แล้วที่ฉันพิมพ์ไปก่อนเนี่ย
ไม่เห็นเป็นไรเลย พี่ไม่ได้นินทาเขาสักหน่อย แล้วอย่างเมื่อกี้พี่ก็ชมเขาแล้วไง <laughs>
โถ่ ฉันลืมไปเลยจริงๆอะ
ไม่เป็นไรนะ พี่หลินดีจะตายไป <laughs>
หน้าขายหน้าชะมัด
ไม่เป็นไรหรอก ผมไม่พูดแล้ว
ไม่ได้หล่อเท่าไหร่เลยหลอกชาวบ้าน
ช่วยพูดเรื่องจริงหน่อยได้ไหม
ก็ได้ฉันยอมรับก็ไม่เลว
อ่านอะไรนะ
นายนี่น่าเบื่อชะมัด ฮัลโหล ฉันเอง ฝากต้อนรับเพื่อนสองคนหน่อย ฉันมีธุระกระทันหัน ไม่มีเวลา ฝากดูแลพวกเขาแทนที ฉันจะไปแทนนายครั้งหนึ่ง นี่เป็นข้อแลกเปลี่ยนแค่ครั้งเดียวเท่านั้น
เฮ้ย
ไม่มีอีก